โปรดทราบ เราขออภัยที่ต้องแจ้งว่าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมปี ห้าแปด นี้เป็นต้นไปจะไม่มี Windows Server สองพันสาม อีกแล้ว นั่นคือการสนับสนุนทุกอย่างจะกลายเป็นอดีต ดังนั้นคุณต้องเตรียมวางแผนที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน ทำไมจึงต้องถาม ก็เพราะการสิ้นสุดการสนับสนุนหมายถึงจะไม่มีการส่งโปรแกรมแก้ไขใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นอัปเดตด้านความปลอดภัยที่สำคัญทั้ง สามสิบเจ็ด โปรแกรมที่ผู้ใช้ควรนำไปติดตั้ง จะไม่มีพื้นที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป ทั้งโปรแกรมจริงและแบบ Virtual อาจถูกคุกคามด้านความปลอดภัยและไม่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ องค์กรที่ยังคงใช้ Windows Server สองพันสาม จะเริ่มไม่ผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน เราขอให้คุณเริ่มดำเนินการทันที เพราะคุณเลี่ยงเหตุการณ์นี้ไม่ได้ ยิ่งยืดเวลาไปนานเท่าใด ค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น แม้สถานการณ์จะดูมืดมนบ้าง แต่การสิ้นสุดของ Windows Server สองพันสาม ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงใน Data Center ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย Windows Server สองพันสิบสอง คุณสามารถใช้ระบบ Virtualization ในการประมวลผลจัดเก็บข้อมูลและทำระบบเครือข่าย ทำให้ได้ทั้งประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นและการปรับขนาดได้ในระดับองค์กร ตัวเลือกระบบคลาวด์เช่น Microsoft Azure และ Office สามหกห้า รวมถึง Cloud โอ เอส Network จะช่วยให้คุณส่งมอบแอปพลิเคชันได้รวดเร็วขึ้น ลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มผลลัพธ์ในการทำงานด้วย แล้วคุณจะปล่อยให้ธุรกิจต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นทำไม เปิดใจกว้างรับโลกไอทีใหม่ ถือโอกาสนี้เริ่มต้นการโอนย้ายระบบของคุณทันที